สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมือนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของหน้าตาหรือว่าน้องตาค่ะเพิ่นฝันว่าสิไปธุระอำเภอเนาะค่ะกลับไปเห็นอุบัติเหตุคนตายสองคนค่ะกะแกโล่งมาพร้อมค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องตาหรือว่าหน้าตาสิให้โชคให้ลาบ กับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกลับไปติดตามเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของหน้าตาค่ะ
สวัสดีค่ะนาตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะหน้าตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของนาตาค่ะนาตานี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของนาตานี่ เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะนาตาฝันว่าจั่งใดคะ
ค่ะ ก็น้าตาก็ฝัน ฝ ฝันเมื่อคืนเนาะ ฝันคืนวันพระ ฝันคืนวันพระน้าตาก็ฝันว่าน้าตาสิไปธุระไสนี่ล่ะ คิดว่าน่าจะไปธุระอยู่อำเภอ ไปอำเภอบัดทีนี้น้าตาก็ขี่รถออกจากบ้านไปเนาะ ขี่ไปเรื่อยเรื่อยขี่ไปนำทาง แต่ว่าในความรู้สึกอะ ทาง ทางที่ไปอะ มัน มันบ่แม่นทางไปอำเภอ มันบ่คือทางไปอำเภอบ้านเรามันเป็นแบบเป็นป่าเป็นดงไปนะ
มีแต่ป่า
แม่น แต่ว่าในความรู้สึกอะเราสิไปอำเภอ
ค่ะ
บัดนี้ขี่ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ ขี่ไปเรื่อยเรื่อยก็ไปพ้อคนเขาเจ้ามุงเบิ่งหยังบักหลายหนึ่ง น้าตาก็เลย เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกันว่าแบบคนเต็มทางเลยนะ บัดนี้ก็เลยขับชะลอ ชะลอเบิ่งนำเพิ่น ก็เห็นแบบว่าเด็กน้อยมันประสบอุบัติเหตุนะ ทีแรกอะเด็กน้อยผู้ชายนอนเนาะอยู่ข้างทาง เขาก็ปั๊มหัวใจปั๊มหยังเขาก็เลยว่า เอ้ย เสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าเนาะ ในความฝันนั้นตายแล้วตายแล้วบ่รอดจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็เลย อู้ ก็ย้าน ทีแรกก็ย้านก็ตกใจแทนอยู่ แต่ว่าก็แบบบ่ได้ย้านว่าเป็นผีเป็นหยังนะ ก็ย้านแต่ว่า โอ้ ตาเหลือโตนหยังจั่งซี้นะ
บ่อยากเห็นภาพส
ค่ะ
แม่น แต่ว่าไปเบิ่งนั่นก็คือนอนธรรมดานะ
ภาพนั่น
แต่ว่าคนก็รุมแซว บัดนี้ก็มีอีกผู้หนึ่งร้องมาว่ามีอีกคนหนึ่งมีอีกคนหนึ่งเพิ่นว่า อีกผู้หนึ่งเป็น
อืมค่ะ
เป็นผู้หญิงบัดนี้ เป็นผู้หญิงน่าจะในความฝันนั้นประมาณว่า เป็นผู้บ่าวผู้สาวแบบว่าขี่รถไปนำกันจั่งซี้นะ ก็ก็ประสบอุบัติเหตุจั่งซี้นะ
ค่ะ
ผัดกันไปคนละทาง
แม่น ตกกระเด็นไปคนละทาง แต่ว่าตายทั้งสองคนนะ บัดนี้น้าตาก็เลยจอดเบิ่งนำเขาโดนเติบ เขาก็ ก็มีแบบว่ามีรถเอาโลงมาจั่งซี้นะ แบบเอาขึ้นโลงขึ้นหยังจั่งซี้
เห็นโลงศพพร้อม
แม่น เห็น เห็นโลงศพพร้อม บัดนี้น้าตาก็ไปยืนเบิ่ง บัดนี้มันมีหมาแหม มีหมาตัวหนึ่งมันแล่นมา แล่นมาหา อั่น น้าตานี่ล่ะ น้าตาก็ตกใจเนาะในความฝันย้านหมากัด
ค่ะ
ก็เลยกระโดดขึ้นบัดนี้กระโดดขึ้นพัด ปัดกระโดดขึ้นไปเหยียบโลงเขาเจ้าหั้นนะ
ไปเหยียบโลงศพนั่นบ่อ๋อ
น้าตา แม่นกระโดดขึ้นไปเหยียบโอ๊ยตกใจ
ค่ะ
เอ้า เหยียบโลงเพิ่น ก็เลย อั่น ขอโทษเขาเจ้าว่าขอโทษหลายหลายเด้อบ่ได้ตั้งใจย้านหมาก็เลยว่าจั่งซี้
ก ขึ้นไปก็มาเหยียบโลงศพ
แม่น กระโดดหนีจากหมานั่นนะ
ค่ะ
โดดไปอยู่แบบเหยียบโลงศพเขาเจ้า
โลงศพมันเพิ่นเอาคนเข้าแล้วบ่
ยังยัง
อ๋อยัง
แบบว่าเอาไปวางไว้ซื่อซื่อบ่ทันมีคน
ค่ะ
ค่ะ
กำลังแบบเขากำลังเอาลงมาจั่งซี้นะ น้าตาก็ เขาเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยังนะ
ค่ะ
บัดนี้ เบิ่งไปโดนแล้วเนาะ ก็เลยว่าเออสิไปธุระต่อบัดนี้ บัดไปสตาร์ตรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของนั่นสตาร์ตจั่งใดก็บ่ติดจักเทื่อ สตาร์ตบักโดนในความฝันนั้นจนเมื่อย สตาร์ตรถคันนั้น
บ่ติด
บ่ติดจักเทื่อ โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดน้อคือสิได้ไปธุระบัดนี้ก็เลยว่า บัดนี้ อั่น พอดีใน ในคนที่ไปเบิ่งอะ เพิ่นมีช่างนะ มีช่างในหั้น
มีสร้างซ่อม
แม่น ช่างซ่อมก็เลย อั่น ก็เลยเพิ่นก็เลยมาซ่อมให้ มาซ่อมให้บัดนี้ก็จั่งค่อยสตาร์ตติดนะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้น้าตาก็ในว่าก็ออกไปธุระบัดนี้ก็รู้เมื่อ
ค่ะ
แม่น
ออกไปธุระก็รู้เมื่อ
อือ
บ้านนี้ในความฝันนั้นตุ๊กตาสิตีเป็นตัวใดล่ะ
ในความฝันน้าตาก็จะตีเป็นสองสี่ศูนย์ เพราะว่า อั่น เคยมีคนเพิ่นแปลให้เนาะ เพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นว่าโลงศพมันเป็นสี่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสี่ บัดนี้น้าตาก็ว่าคน คนตายหั้นสองคนก็เลยสิแปลเป็น ไอ้สองสี่ศูนย์นะ
สองสี่
ค่ะ
ศูนย์ใส่
ศูนย์
อื
แม่น คนตายมันก็ต้องมีศูนย์เนาะ
ม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่น แล้วก็เลขมอไซค์เจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่น
เลขมอเตอร์ไซค์ตัวใดน้าตาบัด
มอเตอร์ไซค์บ่ แปดห้า
ค่ะ 85 อ๋อ
แม่น
ค่ะๆ
แปดห้า
สตาร์ตจั่งใดก็บ่ติด
แม่น สตาร์ตจนเมื่อย
ค่ะ
ก็จนคิดว่า โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ จนว่าสิบ่ได้ไปธุระพู้นล่ะ
ค่ะ
ไคอยู่ในความฝันนั้นเพิ่นก็มีช่างมาซ่อมให้จั่งค่อยติดนะ
ค่ะ ซ่อมให้ก็ติด
แม่น
สร้างนี่สร้างนี่ก็สร้างไปเบิ่งคนรถล้ม
อืม
แม่นแม่น
เนาะ
เขาเจ้าแบบว่าคือรถล้มแล้วก็เขาพากันไปหุ้มเบิ่งจั่งซี้นะ
ค่ะ
เผอิญเพิ่นเป็นสร้างในหั้น
คนหลายแม่น เพิ่นเป็นช่างเพิ่นก็มาซ่อมให้
อื มค่ะ ๆ
บัดนี้รถที่ประสบอุบัติเหตุนี่ เห็นเลขทะเบียนบ่คะน้าตา
บ่ บ่ค่ะ บ่เห็นเลยว่า ว่าเขา อั่น รถหยังประสบอุบัติเหตุนะ เห็นแต่คนนอนอยู่ข้างทางสองคน
ค่ะ
ค่ะ
เห็นแต่คนตาย
แม่น
เป็นเด็กน้อยวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นนี่ล่ะประมาณ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
แม่น วัยรุ่นสิบเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะ
ค่ะ
ตายทั้ง 2
แม่นในความฝันนั้น
อ๋อ ค่ะ
ตายทั้งสองนะ
เห็นเลือดเห็นหยังบ่น้าตา
บ่มีเลือด
ในความฝันบ่มี
ในความฝันนั้นบ่มีเลือดแบบเขานอนซื่อซื่อ
ค่ะ
อืม
แม่
คือคือจังคนนอนนี่แม่นบ่
แม่น คือจั่งคนนอนหลับนี่ล่ะ น้าตาก็บ่ได้ย้านบ่ได้หยังในความฝันนั้นก็เข้าไปเบิ่งนำเขา
ค่ะ ค่ะ
อือ เข้าไปเบิ่งนำเขาเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เห็นตัวเลขดอก
ค่ะ
ก็เป็นแบบตีเอานะ
อื ม ค่ะ
ตีจากความฝันเอา
ๆ
ตายก็บ่เป็นตาย้านเนาะ
ค่ะ
บ่บ่ บ่เป็นตาย้าน
แต่ว่าเลขทะเบียนรถน้าตานี่งามเนาะ 85 เนาะ ตัวเดียวเลยเนาะน้าตาเนาะค่ะ
แม่นเลขมอเตอร์ไซค์แปดห้า
8558 กลับเอาเนาะน้าตาเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ สำหรับเรื่องราวความฝันน้าตาก็ พอหลังจากฝันเห็นเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุมาสตาร์ตรถมอเตอร์ไซค์แล้ว ก็คือตื่นเลยบ่น้าตา
แม่นค่ะ ก็ตื่นเลย
อืม ก็ฝันแค่อย่างเดียวนี่เนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ ฝันหลายมื้อแล้วบ่น้าตา
ฝันคืนวันพระเมื่อคืนนี่ล่ะคืนวันพระแม่น
อืมคืนวันพระเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ความฝันของนาตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ บ่มีเพิ่มค่ะ ก็ฝันสั้นสั้นเนาะ
ค่ะ ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ค่ะ ก็ แม่นก็จำได้ส่ำนี้เนาะค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขค่ะนาตาค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ ตัวเลขของหน้าตาเนาะค่ะ หน้าตาเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวค่ะ ไปเห็นเด็กน้อยล้มอุบัติเหตุค่ะรถผ้าล้มอุบัติเหตุตายเบิดทั้งสองคนค่ะ เลขของหน้าตาศูนย์สองสี่สองสี่ศูนย์ค่ะ หลังจากหันรถมอไซค์หน้าตากับบ่ติดค่ะสร้างอยู่กับหม่องค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดให้กะติด อายุของหน้าตาสามสิบเจ็ดปีค่ะสิบเจ็ดมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะไผบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสิบ่ได้พลาดตัวเลขดีๆ ความฝันดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกๆหมันๆลำลำรวยๆหิ่งหิ่งปังปังๆ กับตัวเลขของหน้าตาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ